เมื่อจีจี้ บี เอ็น เค ต้องมาเป็นร็อกสตาร์ตัวแม่
ว้า ปอยซูลูฟอดูคุกกี้ฟอดูคุกกี้เสียงไห้ ปอยซูลูฟอจูคุกกี้ฟอเอ็มทูคุกกี้กลับมาคอยรักกลับมา พี่รอเพลงพี่ไปใส่ด้วยเนี่ย
พอแล้วล่ะถ้าหนูทำเยอะโอตะจะมาด่าพวกพี่
และต้องมาเจอกับปรมาจารย์ผู้นี้
สวัสดีท่านเจริญทั้งหลาย
โอ้ยอาจารย์
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจเดินไปสามก้าวทักทาย เดินสี่ก้าว สงสัยว่าเอ้ยกูทำอะไรวะเนี่ยไอสัตว์เลยหมดไฟห้อยเลย
กระตุกจิตกระชากใจไปพร้อมกันวันอาทิตย์นี้สามทุ่มสี่สิบห้า
แบะฮีแบะฮีแบะฮีแบะนี่ก็เป็นแบะ อยากเล่นอะไรก็ส่งมาให้กูที่บ้านแล้วกูก็ต้องไปดูเป็นภาระกูอีกไอ้ต้อยเอ้ยไอ้สัตว์